สวัสดีในวันอากาศดีๆแบบนี้นะคะ วันนี้เราจะออกไปเที่ยวชมธรรมชาติที่ Seven Sisters กันค่ะ
ตรงนี้เป็นจุดจอดรถบัสอีกจุดหนึ่งนะคะที่ Seven Sisters ก็คือจะอยู่ไปที่เขาอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งเขาอีกฝั่งหนึ่งอันนี้เป็นกระท่อมน้อย ตรงนี้จะเขาจะมีคาเฟ่แล้วก็มีห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำทำใหม่สะอาดสะอ้านมากเลยค่ะ ก็เข้าได้ตามสบาย เพราะว่าต่อไปเนี่ยมันจะไม่มีห้องน้ำให้เข้าละ ไปจ้ะตรงนี้เป็นจุดเล่น paddle board นะคะ ก็คือถ้าใครมีบอร์ดก็เอามาก็ได้แล้วก็มีให้เช่าด้วย เนี่ยก็พายตรงแหล่งน้ำตรงนี้ กระแสน้ำก็จะไม่แรง Hi เนี่ยน่าสนุกไหมพายเรือแคนูก็ได้ พายเบาๆ อยากพายเหมือนกันนะเนี่ย วิวข้างทางระหว่างที่เราเดินมานะคะ เราก็จะได้กลิ่นธรรมชาติ อุนจิแกะ อุนจิม้า อุนจิวัว อุนจิอะไรก็ไม่รู้อะเยอะแยะไปหมดเลย หอมชื่นใจ <laughs> กลิ่นนี้ไม่มีในลอนดอนนะ
โอ้โห
สูดเข้าไป <laughs> เห็นวัวอยู่หนึ่งตัวเห็นไหมคะ โอ้ยเธออึทางนู้นเหม็นมาถึงตรงนี้เลยนะ
ปูอะ
ตรงนู้นมีแกะนะคะฝูงแกะมากมาย น้องวัวจ้าพี่ดาวมาแล้วจ้า ก็ไม่เห็นน้องวัวเบบีป่ะ นั่นไงตัวนั้นไง น่ารักเนาะ มองกล้องด้วยเออเหอ เมฆดูน้องตรงน้องคนนี้ดิ ยังกินนมแม่อยู่เลย จุ๊บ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 น่ารักอ่ะ เห็นต้นไม้ป่ะทุกคน มันเอ็นไหม มันเอ็นไปตามแรงลมไหม เป็นแบบผมบ๊อบอะ เราอ่ะจะเดินไปที่ cottage ตรงนั้นก็ประมาณโลสองโล ตรงจุดนี้เนี่ยคือจะเก็บ Seven Sister ได้ทั้งเจ็ดสาวพี่น้องเลย สวยมากไปค่ะเดินต่อ เดินกันไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็อากาศดีเลยทีเดียวแหละ เพราะว่ามันก็จะมีแดดอุ่นๆ ลมก็เย็นๆ สบายๆ มีวิวเป็นเนินเขา มีวัว มีแกะ ระวังนะคะ งูมีนะคะ เห็นไหม เจอน้องวัวอีกแล้วนะคะ ระหว่างทาง น่ารัก หน้าขาว whitening มากเลยนะคะเนี่ย เฮ้ย ตัวนี้สีครีมอ่อนๆ วัวใช่ไหมไม่ใช่แกะ ทำไมโคบเป็นแกะอย่างนั้นล่ะลูก เขามากินน้ำอยู่ตรงนี้ น่ารักอ่ะ กินน้ำใหญ่เลย กินหญ้ามันก็ฝืดคอเนาะ ต้องกินน้ำด้วย ไปแล้วนะ เดี๋ยวพี่ไปต่อแล้วนะ ตัวเนี้ยถูกชะตาสุดเลย นั่นแหละ นั่นแหละ เห็นเขาข้างหลังแม่ผาข้างหลังนั่นน่ะ ก็คือ Seven Sister นะจ๊ะ ถึงประตูชั้นที่สามถ้าไม่นับประตูย่อย อีกไม่ไกล <laughs> ไม่ไกลเหรอ พูดนั่นแหละ เดินเก่งจังเลยลูก เดินเร็วไม่รอเลย navigator ติ๊กเจษฎาพรของแม่ รอแม่ด้วยครับ ไป ประตูชั้นที่ห้าค่ะ ตรงนี้เป็น cottage นะคะ แล้วก็ตรงนั้นก็เป็นหน้าผาหินสีขาวนะคะ ที่ถูกน้ำทะเลกัดเซาะ เป็นหินปูนนะ มีเจ็ดลูก นี่ไง Seven Sisters สวยมาก วิวนี้สวยมากเลยทุกคน โอ้โห ลมเย็นสบาย มาวันนี้คุณแม่เอาข้าวกล่องมาด้วยนะคะ เพราะว่าทำการบ้านมาว่ามันไม่มีอาหารขาย แล้วเราขึ้นมาเราก็ต้องหิวกันแน่ๆ อ่า เดี๋ยวดูก่อน นี่ ในกระเป๋ามีชุดปฐมพยาบาลเผื่อนะคะ มีผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดหน้า Star Wars น่ารักไหม น่ารัก นี่กระเป๋าตังค์ มีน้ำแร่นะคะ เผื่อหน้ามันแล้วก็ร้อน แต่ว่าไม่ร้อนเลย หน้าแห้งช่วยจับกระเป๋าหน่อยค่ะ อ่า นี่ข้าวกล่องของเรา มาดูกันนะคะ เราไม่ได้เอาเสื่อมาเนาะลืม แต่ไม่เป็นไรนี่ก็ดี โอ้ยกะเพราหมูสับไข่ดาวน่ากินไหม มีพริกน้ำปลาให้ด้วยนะคะ เชิญหม่ำค่ะ เป็นไงคะกะเพราไก่ไข่ดาว กับวิว Seven Sister ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปฝั่งนู้นกัน เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะคะว่ามันจะข้ามไปที่หน้าผา Seven Sister ได้หรือเปล่า ทุกคนเห็นนั้นไหม ตรงแม่น้ำเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดตัด ถ้าเกิดว่าช่วงน้ำลงมันก็เดินข้ามได้ แต่ว่าตอนนี้ที่เราทำการบ้านมาเนี่ยคือน้ำขึ้นอาจจะไปไม่ได้ แล้วเราก็คงจะไม่ได้ไปที่หน้าผาตรงนั้น แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาซ่อมวันหลัง เดี๋ยวเดินไปดูก่อน ไปด้วยกันนะคะ เสียดายเนาะวันนี้แดดไม่ค่อยมี แล้วมันก็ ก็หนาวอ่ะ มันก็ไม่ค่อยอุ่นเท่าไหร่ ถ้ามีแดดมันก็จะ work กว่านี้ สดใสกว่านี้ ไม่เป็นไร อุ๊ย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 ถึงทะเลแล้ว ไปดูกัน อู้หน้าผา ไหนอะฝรั่งเศสอะ ชายแดนฝรั่งเศสไม่เห็นเลย มันจะไม่
แค่นิดเดียวนิดเดียวมันแค่เส้นตรงโอ้ยหายแล้ว
เหรอ อู้ยากอยู่ ตรงนี้เล่นน้ำไม่ได้นะคะ เขาไม่ให้เล่นนะ ก็ไม่ลงไปปาข้างล่างดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวจะไปโดนหัวพี่เขาปะ เออปะ ได้ลูกได้ อืม จะเรียกว่าชายหาด ของอังกฤษทั้งนั้นเลยหรือเปล่าที่มันเป็นกรวดกรวดแบบเนี้ย ออสเตรเลียเหรอลูก อ๋อ รูปร่างเหมือนทวีปออสเตรเลียเลยเนาะ นี่ไงจุดนี้ไงที่มีแม่น้ำไหลผ่านที่เป็นคลองแคบๆ ไหลมาเป็นคลองแคบๆตรงนี้นะคะ ลึกเหมือนกันนะเนี่ย มองจากไกลๆก็นึกว่ามันจะตื้น นึกว่ามันจะเดินข้ามได้ ก็นั่นแหละ อย่างที่บอกอะค่ะว่าเช็คมาแล้วว่าน้ำมันขึ้นข้ามไม่ได้ ถ้าเกิดว่าน้ำมันลงแล้วมันข้ามได้เนี่ย เราก็จะขึ้นไปตรงนี้ค่ะ เดินขึ้นไปตรงนี้เลย บางคนก็พาครอบครัวมาปิกนิก พาน้องหมามาเดินเล่น แล้วก็เนี่ยเห็นไหมมีเล่นว่าวกันด้วยนะคะ เดี๋ยวขากลับเราจะเดินเลาะเลียบไปตามลำน้ำเนี่ยแหละค่ะ มันก็ไปบรรจบอยู่ที่เดียวกัน ไอ้ตรงที่เขาเล่น paddle board ตรงเมื่อกี้ ตรงที่เราเริ่มมานะคะ คำเตือนต่างๆนะจ๊ะ ถ้ามีเหตุฉุกเฉินก็โทรนายนายนายนะคะ นี่ห้ามนั่นห้ามนี่ห้ามนู่นธรรมชาติชนบทอังกฤษนี่มันดีดีจริงๆเลยนะเนี่ย เสียงนกร้อง แดดไม่ร้อน อากาศเย็นสบาย เดินแล้วมันก็ไม่เหนื่อย ก็ว่าทำไมคนผู้เฒ่าผู้แก่เขาชอบมาเดินกัน มันดีอย่างนี้นี่เองนะคะ เห็นเหลืองๆได้ไหมคะ ทุ่งคาโนล่าอีกแล้ว เขาชอบปลูกกันมากเลยอะ เพราะมันปลูกได้ <laughs> อย่างอื่นมันอาจจะปลูกไม่ขึ้นก็ได้มั้ง อ่ะนกบินนกบิน อืม
ดูเห็นจุดดำๆมะ อุ้ย แมลง
อุ๊ยเจอรูอะไรนะคะเนี่ย เห็นป้าบอกว่าเป็นรูของหมาจิ้งจอกเหรอคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาเป็นไหน นอนอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย ฮัลโหลหมาจิ้งจอกอยู่หรือเปล่า สงสัยไม่อยู่ไปเถอะร้านนี้น่ารักอ่ะ ดูสีสันสิ ขายเสื้อผ้านะสิ มีความเจ้าบ่าวเจ้าสาว โอ้โห น่ารักมากเลยอ่ะ ฟริ้งฟริ้ง My Melody Kitty นู่นนี่ อุ๊ยคู่นี้ก็เริ่ม คู่นี้ก็สวยกาน้ำชา โอ้ยน่ารัก
เมื่อพาร่างกายออกจากความเมืองมาสัมผัสกับธรรมชาติบ้าง มันก็รู้สึกสดชื่นแล้วก็อิ่มเอมมากๆเลยนะคะ ก่อนจะจากไปวันนี้เราขอฝากช่อง TikTok ด้วยนะ ชื่อช่อง DAO underscore LDN ค่ะ ขอบคุณที่รับชมมากๆที่อยู่เป็นเพื่อนกัน แล้วเจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ